ทุกคนดูคลิปนี้เขาเอากัมมี่ไปแช่ไว้1คืน จากนั้นก็ทำให้ใหญ่ขึ้นเท่าตัว เฮ้ย อยากลองอ่ะ ไปลองดูกัน คลิปนี้ไม่มีต่อมาดูให้จบในคลิปเดียวเลย อันดับแรกเราก็เทน้ำใส่กระปุกก่อนเลย และนี่คือกัมมี่ที่เราจะทดลอง โอ้โห น่ากินมากทุกคน เราก็เทกัมมี่ใส่กระปุกลงไปเลย และนี่คือก่อนแช่ จากนั้นเราก็จะปิดฝากระปุก แล้วเอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะทิ้งน้องไว้ 24 ชั่วโมง ครบ 24 ชั่วโมงเรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะใหญ่ขึ้นขนาดไหน โอ้โห ใหญ่ขึ้นมากๆเลยค่ะทุกคน เปรียบเทียบดูเลย อันที่แช่กับอันที่ไม่แช่ต่างกันมาก อย่างองุ่น โอ้โห ใหญ่ขึ้นนะเนี่ย สับปะรดสวยเกิน สตรอเบอรี่หุย น่ากินค่ะ โอ้โห แค่1คืนยังใหญ่ขนาดนี้เลยอะเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราเอาเยลลี่แช่ต่ออีก 3 วัน มันจะใหญ่ขนาดไหน ใครอยากเห็นคอมเมนต์มาเลย เดี๋ยวเราเอาใส่กระปุกแช่ทิ้งไว้อีก 3 วันเลยค่ะ ทุกคนเห็นคลิปนี้กันตอนกี่โมง แล้วอย่าลืมมาเตือนในคอมเมนต์ด้วยนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราทิ้งกัมมี่ไว้อีก 3 วัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไง นี่เลยนี่เลยทุกคน ครบ 3 วันแล้ว ทุกคนคิดว่ากัมมี่จะใหญ่ขนาดไหนคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลย โอ้โห ทุกคน ใหญ่มาก ดูสิคะทุกคน ใหญ่กว่าตอนที่ทิ้งไว้1คืนอีก เดี๋ยวเราเอาอันเดิมมาเทไว้ แล้วเอาอันที่แช่น้ำมาทาบกันเลย โอ้โห ใหญ่ขึ้น 3 เท่าเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง อือหือทุกคน อร่อยมาก มันก็จะจืดหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน แต่เคี้ยวกรึบกรับมาก คลิปหน้าใครอยากให้เอาขนมอะไรไปแช่น้ำอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปทำให้ดู